วมื้อนี้ก็พบพ้อกันตอนเช้าๆหยัง
ไปใช้เบิดละเขานะ
ว่ายมันถ่ายจะบ่
โอ้
รุ่นนี้เฮ็ดเลยมาวิน
ยังนี่แม่บ่เห็น
นี่ทางลูกชายนี่ก็
นั่นนอกเบิดแล้วอ่าจ้างแน่
เจ้าสิเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดบานนี่
จ้างแน่เด้อ
พูดพูดของเจ้าแล้วเว้ากันอะไรก็พอแก
เพิ่งกู
ผู้ว่าชุก
บ่ทุกบ่ดิบอีเบิด
อือฮึ
ไม่เด้อถุงละ
ได้
ถุงละสิบพันซื้อน้ำบ่ซื้อซอยแนวมีเขาวกิน
ได้พอแขกได้ลูกเออจ้างพอแขกอะไร
ผู้หนึ่งท้องผู้หนึ่งท้องเก้าเจ็ดเดือนไปหาเนี่ยนะ
เนาะ
อ่าน
ผู้หนึ่งท้องหาเดือน โอ้ย
โอ้ วู้ย
ตายแล้วอันนี้ให้ของเราขาดหมดแล้ว
เอาเริ่มแรงนี่นะไปหาชื่อได้มัน
มามือเดียว
โอ้ยพี่น้องเลย
เองนี่ มันน่ะเที่ยวเด้อมันเออมันแค่เที่ยวแน่
อ่าหนึ่งมันใช่น้ำโอ้ ยเหี้ยบ่ละอ้าวบาทนี่เปิดภาพออกมากระตะเวนแดง จึงคืงป้าลุงเอ้ยเนาะพี่ทางนี้ก็พร้อมหาบไปเลาะอีกแล้ว
ไปเที่ยวแล้วเนาะ
แต่เศร้าแต่เสียวเลยเมื่อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะต้องโตะต้องต่อยเอ้อ
ไปหาเลยเก็บได้
อ่าบ่หาสัน <laughs> หาบเลยหาบเรื่องเลยดิเมื่อยหาบแล้วเจ็บแล้วบ่อ่ามันจะไหนมาหาลูกหาเมียอะไรมีแนวรถหรอกป้าลุงเอ้ยเนาะโดยสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีหมู่เพื่อน FC กันเบิดสุขุสู่คนป้าลุงเอ้ยเนาะ
ไปใช้เบิดแหละ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่น้องนิวอีกแล้วมื้อนี้ก็พบพ้อกันตอนเช้าๆหยัง
ไปใช้เบิดละเขานะ
ว่ายมันถ่ายจะบ่
โอ้
รุ่นนี้เฮ็ดเลยมาวิน
ยังนี่แม่บ่เห็นนั่นนอกเบิดแล้วอ๋อ
นี่ทางลูกชายนี่ก็ ยังแต่พูดของเจ้าแล้วบัดนี้นะ
หายไงนะ
เจ้าสิเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
หายไงนะ
อืม
มันจ้างมาแล้ว
สุดแล้วเหรอเจ้า
อ่าจ้างแน่
เจ้าสิเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดบานนี่
จ้างแน่เด้อ
พูดพูดของเจ้าแล้วเว้ากันอะไรก็พอแก
อ่าจ้างแน่เด้อมีคนมาบ่
จ้างเองหาวิธีเอง
บ่ลูกงงลูกชายกะ
มาวิน หาวิธีเองเลยเห็นมาวินเนาะ
ใส่ชุดรอแท้ลูก
หนาวสะ
อ่าสบายดีนะพี่น้องเด
เล้
อ
ย
สบายดีไปวันนักไปเลย
ไปไปไป
ครับ
เอ้
เตรียมของฝากของต้อนมาให้ตุ้ย
อเด้อ เลย
อ่าผักกูดหน่อไม้พี่น้องเลย
อืมไปเมาสวนเมาให้เพิ่นดีดอนเนาะ
เป็นของฝากเลย
ของฝากบ่
ของฝากก็เลย
ป้าตัว
ยังอีกมากล้วยอยู่เทิงกู
ปูว่าชุก
กล้วยทุกกล้วยดิบอีเบิด
อือฮึโอ้ไปลงเลยเนาะบรรยากาศยามเช้า อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาไปลงเลยเนาะมีหมอก ตอนนี้นะหมอกมันอยากหายไปแล้วไปลุงเลยเนาะบางมือก็หมอกหลายหลายแต่ว่ามื้อนี้ตะเว้นขึ้นก่อนแล้วเพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีหมอกปานใดนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่หกโมงเช้าเด้อป้าลุงเลยเนาะ เฮ้ยวิเฮ้ยจ้าไอ้บายดีป่ะลุงเนี่ยบายดีบายดีโดยเพราะสบายดีลูกสบายดี เอ้ยสบายดีป่ะลุงใช่เกิน ดึงนะบอดึงพอแล้วมาเมื่อคืนนี่ปัดมือพอไวๆอ่ะลูกชายก็ไปดนจนดื่มพอไปดนเบิ่นนู่นไม่ตุ้ยแล้วจนหนึ่งเข่าถ่าอะไรไปจัก
เอาไฟได้แล้วบ่
บ่ได้ก็ใส่ทานดิ
อ่านนะบ่
อ่ะว่าอย่างนี้บาด
มันได้บาทเนาะ
มาเด้อมาเด้อใช่
เด้อมันได้บาทหาขายเครื่องขายน้ำมันน้ำมันเด้อสี่ซอยแน่น้ำไม้น้ำไม้น้ำไม้เด้อ
โอเคเข้าไปดู
ถุงละ
ได้ได้เห็นน่ะคือว่า
ถุงละสิบพันซื้อน้ำบอซื้อซอยแนวมีเขาวกิน
ไปหาเอาแต่แบบแค่มามึงไม่จะพูดเป็นกระเพาะได้สิมันเพิ่นอยู่ทั้งนี้แล้วแต่ตายเพราะเราเป็นกระเพาะเนี่ยเพราะเงินแต่
อ้าวโอ้ย
อ๋อ ฮะวิน
บ่มาสินี่
ใส่รุ่นหาบเนาะ
นี่บ้าตอนนี้ยังลิ้นเนี่ย
ดู
ฮะตุ้ยกะแขนขมาก
เมื่อวานบ้านข่าวเทียบปูนมาไปจ้าอันนี้
อ่า
อืม
ได้
เอาดิเอามากินข้าวเราพี่เนาะ
มาเขาหลายๆเลยไอ้มันก็เท่ามันก็
อ่าไป
ไปลุก
เท่าตุ้ยว่าเลย
ไปเบิ่ง
ลุกลุกลุก
แต่มันก็เท่าตุ้ยได้ ลินลินบอกของตุ้ยลินบอก
เอามาที่ดินบ่
แม่นแล้วไปเอามา
นางลงลูกนางลง
เอา
นางลง นางลงมานี่อ่ะสบายดีป้าลุงอีกเทื่อนึง
อ่า
อืมจะมาใส่เด้ไอ้นี่
สบายดี
สบายดีสบายดี
งามอย่างเด้บ่
นอน
พูดเพลงขนม
มียังมียังอันนี้มียังอันนั้น
เพลงขนมเพิ่น
ทุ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 
อืม
ถูกก่อนลูกถูกก่อน
แพงแม่แน่จากมากินแพงแม่ก่อนดุ
อ่า
แพงแม่แน่แพงแพงแม่แม่
อ่าปวดหมวกปวดหมวก
เอ้ยแพงพ่อเขาค่ะ
มันน้ำหมอกสะ
ไปแพงพ่อเขาอยู่
เอาให้พ่อกินเลย
ไปแพงพ่อไกแพงพ่อไรแพงพ่อไรแพงพ่อไรก่อนแพงพ่อไรก่อน เอาเอาขนมไปให้พ่อไรอ่ะเอาไปให้พ่อให้พ่อไรเอาให้พ่อไร
ให้พ่อเลยได้บาทนี่
ให้พ่อตัวไรให้พ่อไรเด้ให้พ่อไรเด้บัดนี้
อ้าวบาทงงบาท
งงแล้ว
มีสองพ่อบาทนี้เอ้า
ให้พ่อไรนี่นะ
อืม
งงแล้วงงแล้ว
ไปไปเอาขนม ไปไปให้พ่ออยู่ให้พ่อไรก็เอาให้พ่อแขกไปใช้พ่อแขกเขาดิเออให้พ่อแขกเออให้พ่อแขกเด้อลูกเด้อ
งงแล้วงงแล้ว
ได้พอแขกได้ลูกเอ้ อจ้างคอนพอแขกอะไร
เข้าใจเด้อเข้าใจเด้อ
ทุทุแม่ดูหน่อยทุ
เข้าใจเด้อ
อ่ะทุทุวันนี้ทุ
ทุทุทุ
อืมทุทุเอาทุทุทุ
ทุขอบคุณครับ
ทุนี่
ทุ
ขอบคุณครับไหม
ขอบคุณ นี่
ฮะ
ให้พ่อตัวได้ป่ะนี่
ไป
เอาไหมเอาไหม
พี่พี่มาเอาตัวนี้ให้พ่อ
เอาพ่อเอาให้พ่อตัวไป
เอาเอาไปพ่อวันนี้
โอ้
อื
ใจเด้อ
ม
เออ
ใจเด้อ
เอ้าเออนิวก็มาแล้วบาทนี่
นี่มาแล้ว
อ่านผลยามาทานขนมวินเนอร์ที่เจ้า
เล่นนะเล่นขึ้นมาใต้ไพ่คืนนี่แหละ
อ่า
อืม
เล่นไปห้องกับพ่อจับปัญหาไปสั่งเมื่อผมไม่แต่ก็เมื่อดอกไปมาอีพ่อ
อาทิตย์ลูก
พ่อเจ้ามาพ่อพุ่นน่ะ
เออ ผม
เมื่อ
ตอน
เลย
แล้วนี่เอ้ยเรือเพิ่นเพิ่นขึ้นไปเพิ่นก็ล่มตึ้งเลยได้เพิ่นก็ดี
ถามเช้าถามแรงอยู่เนาะวิน ให้ดู
ก็เล่นมาใต้ไพ่ได้เพิ่นก็เอ้ยเพิ่นว่า
หืม ให้ให้เออนิวเลยแต่ได้ให้
เล่นเมื่อดอก
นั่งคักแท้
เออนิวเด้
กันหาบได้ก็หาบดอกเพิ่นหาบ
สุดนั่งคักแท้นั่ง
เออ
เมื่อแล้ว
จะหมอบคักเลย
นางหมอบได้
อืม
นั่งจะหมอบคักแท้
อืม
ใช้ให้เออนิวเลยลูก
ไอ้นิ้วเลยลูกไอ้นิ้วเลย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นิว
ไอ้นิ้วอันไหน
เอาตัวได้ไหม
สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุ
สบายดี
เด้
ง
อืม
ออาวินเนอร์ได้สะ
วันนี้สิไปโรงเรียน
สบายดีลูก
นี่เนอะ สบายดี
สิหาดลงไม้พอพอบุญไปหาขายพอได้เงินสิดอก
อ่ายังบ่ตื่นบ่นี่
เอ้ย
เอ๊ะใช้ให้เออนิวเลยลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมียังมียังนี่มียังนี่
เสียงามให้ลูกหน่อย
รอดมึงดูฮะได้ยังกับลุงพุงผัวแท้
อ่า
โอ้ไปเป็นเดือนแน่น่าจะเร็วเลย
อืม
เสียงามแท้นี่
งัวตัวฟื้ลังมาจะคอยไล่อยู่จะไปข้างในเพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวมันจะเข้าลงน้อยใหญ่กูได้จังเลย
อยู่พึ่งครับ อืม จ้ามึงอยู่มึงเห็นจ้าว่าทางแต่ดึกๆแต่
ตอนเช้านี่แม่
อืม
ดึก
ว่า
อืม
ๆอืม
เดี๋ยว
มัว
ยน
เข้าขึ้นไปหน้ากันไปหน้านี่
คนเข่าพี่น้องไง
หายนิ้วได้ลูก
นั่นทุน
เอาให้เร็วไปดูละ
เมื่อนั้นก็กินข้าวเราเวิดง่ายๆ
หายนิ้วอะไรหายนิ้วไว้ หายนิ้วเด้อ
คงคงเล่น
เฮ้ยให้เออเร็วดิดิดิให้เออเร็วดิ
เล่นยุ่นละได้ยุ่นละ
หายนิ้วเด้อเอาหายนิ้วเด้อ
เล่นเล่นเมื่ออัน
อืม
มาหายนิ้วเด้อผมเด้อ
ไล่งัวมาชื่นละ
หายนิ้วเด้อ
ไปกินข้าวแม่มอยู่พู
อ่านี่พี่นะ
หายนิ้วไว้
ให้เออนิ้วได้ไหมลูกเอาตัวได้ให้เออนิ้วน่ะ
อืม
อืมให้เอื้อยได้ไหม
เบิ่งดูไปตุ้ยได้หยังแน่
ให้เอื้อยดูว่ะ
นี่จะพักกูดเพิ่นน่ะ
กูด
กูดแล้วจำเจียวจ้ะ
น่ะพักกูดเนี่ยเพิ่นน่ะ
อ่าตัว
กูดมะกัวให้
อ่า
อืมพักกูดก็จะห่อน
อืม
ไม่
ไม่ได้หนาห่อนซ้ำธรรมะเขตคือนี่ใครอยู่
อืม อ๋อมันก็นั่นแล้วนะ
อืม
มันห่อนห่อนก็ตรวจไปแค่อยู่หุ่นน่ะ
มันหมาดไปแล้ว
อ่าหลายงามมาดีเนาะให้เออนิวมัดลงไปขาย
อ่าฮะ เออ
อืม
ได้บ่เออนิว
ขายพ่อมอื่นเดินนางเด้อลงไปขายอื่นเด้อ
บืนตลาดก่อน
เออว่าตลาดนั่นแหละลงไปขายน้ำดูมันบ
ให้เขามาอื่นพู้นแหล้ ว
ใส่พึ่ง
กาย
ให้สิกินทันเนาะ
ไว้
อืมอืม
ขายเอาเงินไปโรงเรียน
ค่ะ ขายโรงเรียนเด้อนางเด้อให้หมูกินแน่ค่ะ
อืม แบ่งหมูน้ำ
แบ่งหมูอยู่มาหักหลาย
หมูชื่ออยู่บ่ซะ
ป้าเชอน่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยอ้าได้ในมาทั่วแล้วบัดเนาะ
โอ้โอ้ว่าพอทางไหนวะ
ทั่วแล้วบัดนี้อ่า
เพิ่นอยากกินนมทางนี้
ไปทางอะไรไปทางนะ
อ่ะ
เจาะบ่
อืม
นิ้ว
อืมไอ้จออะไรกินมาพอให้มา
เอ้ยยิ้มเลย
มาพอทางมา
ของยังสิดาบบ่
เออ นี่เอา
ยังสิดาบบ่
กิน
กินมานี่
หยุด
เอาไปพวกเขานั่น
นั่นแต่มากล้วยกล้วยจะมา
อืม
ถู
เที่ยว
อ่าฮะ
หมอดได้ไปจักหาหมอดไรครับ
อืม
ผู้
อืม
กินแต่เช้าแท้นี่
กินได้เช้าได้เลยนี่
อืมเขาไปช่วยชูพ่อกินทำไม
แม่แม่แต่เช้าแท้นี่
ไว้
เอ
พ่อไปทำไม
ทุเลยว่าลูกทุเลย
อ
แม่เราห้องท้องแล้วหาชูพ่อ
ทุกคนได้ไหม
ทุกันมานี่ทุกัน
อุ้ยป้าแต่ลงไม้เพิ่นอุ้ยมึงมันจะไปพึ่งลงไม้
อ่ะทุกัน ทุกัน
ทุทุทุกคนเอ
ประกอบนิ้วทางนั้น
ขอบคุณครับกันขอบคุณครับ
อ
ขอบคุณครับขอบขอบคุณครับอ่า
งะเดี๋ยว
อ่า
เอากินลูกกิน
อืม คือพอมึงถือ ไปเทือก้อนเทือไหลลงไปบัดเกี่ยวของห้องโคก
เฮ้ย
ให้พ่อแก่กินน้ำแน่
พอกินไหม
พ่อแก่กินน้ำแน่
ว้าวมึงมึง
พ่อแก่กินน้ำดีกว่าแซ่บบ่
อ่าเยี่ยมเยี่ยมแซ่บ
อืม ลิน
อ่า
อย่าไปทางนั้นสิมันง่ายไปทางนี้
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่ลูก
อืม แซ่บดีนี่
ให้เอ้ยนิวกินน้ำแน่ลูกให้เอ้ยนิวกินน้ำแน่
เออว่าซ้ำลูกเช้านี่เราลูกมามาก็ได้ดอกว่ะเท่านี้นะมาจากมาว่ะนี่มาไว้จะคืนหนึ่ง
เออ เออ แม่นอยู่
เขาเอาอยู่
เอาเพลงในเพลงใน
มึงเดียวพอแล้วบอกเห็นว่าอะไร
ถาม ไปลูกไม่เท่าราไปนะจะไปชี้คู่มือ
เอาเพลงเพลงเพลงเลย
เขาเอาเพื่อเขามามันก็พอดี
บ่ว่ะเออ
เพลงเลย
นึงเนาะ
เออ
อืม
เพลงเลยเนี่ย
จะไปนั่น
แพ้เอ้ยนะลูก
เออ
อืมโมเมนต์เพลงเลย
แพ้เอ้ยเลย
อันเราบางเดียว
ไอเอ้ยแม่มเอ้ยแม่ม
เอ็มเอ็มเนี่ย
ไปกินน้ำแน่
อื
สู้เลย
อีชออีชอ
ม
เอาเอา
แล้วเราเรากินยากละ
โอ้โห
เราบ่ได้กินจักเทื่อนี่
ลูกไปหาลูกอันนี้มัดลูกไปมัดลูกไปชูไม่จ้อยขายเด้ออีนิวเด้อมาขายพักขายใหญ่น้ำทางนิ้วนิ้วเป็นน้ำ
เนาะครับ
ตุ้ยสะออนพี่น้องเลยเนาะ
เออ อ่อน
อืมงามมาดีเลยบา
บ่เคย
สะออน
ลุงเอ้ยเนาะ
มี
สะออนผักกูดเนาะ
โมเมนต์ช่วงนี้เพิ่นนั่นถึงน้ำหมอกว่านี่เนาะมันก็เลยงามเนาะ
แม่น แม่น
อันนะอันว่าอัน
โอ้บาลุงเอ้ย
มาตาวชานบ่มีเนาะ
งามคัก
ตาบ่มี
อ่า
สารบ่มี
วานวาอันวายชานตาว
อ่าทางน้าบ่าวน้องแช่เพิ่นบอกอยู่ว่าถ้าว่าสิเมื่อน่ะบอกเด้อว่า
ใช่วายกว่า
สิไปหาวายมาให้เหรอ
อืมแบบนั้นแหละ
เนาะเราอยากไปนั่นแหละแม่ตุ้ย
แบบนั้นแหละมันแช่
มื้อหน้าก่อนนี่ว่า
อืม
ไปบานาก่อนติ
อืม
อ้ายอดงามมาดีเนาะมุกจ้ะ
ยังไงลิตัวนี้น่ะ
อือฮึ
มันคือสะออนผักกูดพี่น้อง
มามาเมื่อยไป
เจ้าเดียวบ่เฮ้ยนี่น่ะ
พักกูด
หาหลายเจ้า
อืม
มีทั้งน้องแช่แน่ มีทั้งแม่น้องเอิงแน่ มี
เลย
ว่า
ทั้งแม่น้องออนแน่
พี่น้องแน่เนาะ
เพิ่นมาฝากบ่นี่
มีแต่แม่ปุ้งได้ไปหาเนี่ยนะผู้หนึงท้อง
อ๋อ
ผู้หนึงท้องเก้าเจ็ดเดือนไปหาเนี่ยนะ
เนาะ
อ่า
ผู้หนึงท้องห้าเดือน ไปหาผักกูด
อืม
อ้าวเนาะ
ซื้อนมซื้อหยังไปฝากแล้วนี่สิบาปแล้ว
เด้ อ่า
<laughs> คุณท้องบ่แม่นสิไปเอานมแอนดี้ไปให้เพิ่นอีกได้
คนเฒ่าเนาะข่อยแล้วไปซื้อน้ำมันลีนมาให้
โอ้ยจัดว่ะ
ข่อยหาซื้อนู้นไอ้มันมันบ่มี
อ่าบ่มีก็เป็นนมอันว่าอัน อันนี้คือน้องวินกินนี่ได้อยู่ เป็นนมอันอันดีน่านี่ยังนี่เด้เพราะมันก็เป็นบำรุงคือกัน
ว่าอ่านมึงคอมเมนต์ ครับลูกบอกว่าอ๋อนุ่มคนเฒ่าเด้อ
มึงเด้อ ทำเฮานี่
แม่นนมบำรุงกระดูก
มันกินแบบไร
กินมานุ่ม
นมแอนดินกินบำรุงกระดูกอหย่างนี้
คนเฒ่า
อันว่าอันผู้ได้มาชื่อมาการว่าหรือที่นั่นไม่ใช่
แหละ บ่เป็นกล่องคือนมนี่
เออถ้าเป็นกล้องแล้วว่ากันทางที่นั่นเช้านั่นนั่น
อืม
อืม
มันเป็นกล้องแล้วมันเป็นนม เป็นนมแล้วบุกบุ้มบุ้มกระดูกแล้วว่า
อืม นั่นแหละ
เออรอทางอยู่
แม่นบ่
เรามาชื่อมาการมาดนั่นนั่นแม่เฮานะเฮานั่นชื่ออันนี้แม่แม่เฮากินนะว่ามันนุ่มอันมันนุ่มกระดูก
อืม
วันนี้แม่ตู้เพิ่นสิใจใจแล้วก็เพิ่นสิมัดแล้วก็สั้นลงน้ำ
นมนะว่า นม เออชันชันน่ะสิชันใช้น้ำไว้
มื้ออื่นเลยอยากให้น้องนิวลงไปขายลองเบิ่งเนาะ
ชะออน ให้ตรงนี้ลงไปขายแน่ว่าชะออน
สะออนน่ะอยากขายพอกินยำบ่ทันพี่
เออ
กินก็ยัง
น้อง
กับเออแบ่งหมูแบ่งหมูอยู่
บ่ทันก็แบ่งแบ่งหมู่อยู่
แมงมุมพวกอยู่เนาะ
เออแบ่งอยู่เมืองพี่น้องกินอยู่
แบ่งพี่น้อง ไม่ยังลูก ฮะ
น้ำพุดน้ำข้นก็ว่าบ่เคย
แม่มแม่มอยู่ทางนี้ขอน้ำเอื้อยบ่
มีเจ้าก็มีได้เอวให้
แล้วแต่ผู้เกิดเล็กน้อยนี่แหละเขาว่าบ่เคยกินนะคือรุ่นชุมเฮานี่โว้ย
กินน้ำกันเด้อเรื่องแม่มแม่มบ่เอ้ยนี่บ่ให้บ่
คือรุ่นชุมเฮานี่มันกินอยู่แล้ว
เอ๊ะ เออในแนวเอื้อยเลยใครนอกแล้วลูกหละใครใคร
เอาไว้ เดี๋ยวนี่นะสองอันนี้นะ
ไม่พอกินเลยจะก่อนลูกคนทองอ่ะ
กินในบดเนี่ยกว่า
ให้พ่อกินในใบเอาขนมให้พ่อกินในใบ
อืมเอาขนมไปให้พ่อกินไป
กินไว้แล้วตัวตัวเอาไป
เอาตัวเป็นขนมอะไรไปยังลูกหละเดี๋ยวเดี๋ยว
วานมาตัว เอาเด็ดเมื่อวานนี่ลูกเนาะ
ไป ขนมไข่อะไรลูก
แม่
มันส่งอย่างเออบอสเป็นขนมไข่
นี่ อันนี้
น้อยเชื่อได้เจ้าเห็นตลาดแดง
น้ำนั่นแหละถุงสีเขียวนะนิ้ว
เออตลาดแดงนั่นเนาะน้อยเชื่อได้เจ้าสิเห็นเฮ้ย
สีเขียวนุ อันนี้มันส้มมันเป็นรัดเย็นเราเจ็บท้องพูดพูดพูดอ่ะเดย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 
ที่เขาป้าจันป้าจินข้าวตะกี้จะได้ลาวดินเราก็
อึ๊บ พูด
ชิดขึ้น
โอ
เออเออ้เออเออเออสักหน่อยช่วยมันสิเปื่อยโพด
ยเนาะ
มากกว่าแดงโพดก่อนค่ะ
อ๋อเขาคืองามได้เลย
เขาไหม่
โอ้
หนึ่งเขาไหม่แล้วปลาดุงในหอมไม่หุยแต่เช้า
ว่ากินของใหม่
เออ
เลยไม่ตุ้ยเอ้ย
ต้องกินว่าในทำไมเนี่ย
โอ้ยประตูตู้นี้เด้มากินน้ำเด้ตู้นี้เอ้ยตู้น้ำหอมเอ้ยมากินข้าวน้ำเน่เด้อน่ะข้าวไหม้อะ
เลย หนึ่งเขาไหม่แล้วก็คิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้พี่น้องเอ้ยไม่ตุ้ยก็ได้
หอมกุ้ม กุ้ม มาปลาชิววานนี่
จมน้ำผู้นั้นจมน้ำผู้นี้อยากให้กินข้าวไหม้น้ำ
โยนเนาะอยากกินข้าวไหม้น้ำเด้ว่ะ
หาก็กินหาก็กินเมื่อวานนี่แหละเนาะไม่ตุ้ยเนาะหาก็ได้กินเมื่อวานนี่ปลาลุงเอ้ยพอแขกเพิ่นหาก็ขึ้นไปซี
หอมทวนทวน เอออันกันวานนี่แหละรักขี่มา รักขี่มาให้ตื่นวานเป็นนั่นเดี๋ยวข้าวเก้ากันยังค่ะ
เลย
อืมอ่าก็มัดรถนะเว้ย
มัดเตรียมไว้
งัวด้วยงัวงัวงัว
เอ้ออยากสิขายมัดเท่าไรตุ้ยอันนี้
งัวคุยอีกแล้วอันนี้มาสองพันหมเห็นบ่
โอ้ มัดสองพัน
เออ
ไปเด้อตกเด้อตกเด้อ
มาเด้อลูกมาเด้อ
ให้น้องนิว
สองพันสามมัดห้าติ
หาพอไหม
เออ
อ่าลองเบิ่งปลาลุงเลยเนาะ
ดีดิ หาพอเด้อ
เออน้องนิวด้วยมาละ
ให้น้องนิวเพิ่นลงไปลองขายเบิ่ง
เออ
เพิ่นท
บัดหน้าก็ให้อันเอื้อยแค่อันมัดอันผักมาให้อีก
ี พอได้อันไปคันได้ก็ไปซื้อขนมไปต้อนแล้วติ
อืมเขาได้ชื่อขนมไปต้นน้อง
สาระ
ซาร่าน้องแช่เอ
อืม
สาระผมแด้ง
ย
ตายแล้วเอากินนะ
ไปป้อนขนมพ่อแล้วทางนั้นกะมาคืนนี้หมอยพ่อบายได้ไหม
อืม
เอาแล้วพ่องานก็สิเละเขา
มึงเนี่ยเหยียบเลยลูก
โอ้แล้วเอ้ยกูว่านี่
เอา
โอ้
วันนี้
โอ้ย
เอา วู้ย
ตายแล้วอันนี้เฮ็ดของเราขาดหมดแล้ว
เอาเด้อมันเองนี่เด้อไปหาชื่อได้มัน
มามือเดียว
โอ้ยพี่น้องเลย
เองนี่ มันน่ะเคี่ยวออกเด้อมันเออมันแค่เคี่ยวออกแน่
อ่าหนึ่งมันใช่น้ำโอ้ ยเหยียบบ่ละ
ว่ายันมันอันเขายันแต่น้องนิ้วอันนั้นแม่น่ะ
โอ้
อังเทือบันน้องนิ้วเราช่วยแล้วก็ช่วยอยู่ว่ายันมันมันดึงขึ้นมาเนี่ยมันสิดูด
ยเนาะ อ่าแหละก็ช่วยมาหนีเท่าไรเลยยังโมเห็น
เห็ดของไม่เท่า
อืม
เห็ดของไม่เท่าเท่นะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกชายกับเบิ้งพ่อลูกชายทางนี้โอ้
พังหมดเลย งงเลยวินบอก
ถูกขึ้นยากจะได้ว่าเอาให้ในเท่าเมื่อแล้วว่าที่เชว่าวันเชนตัวผู้ว่าบ่ให้เอา
เขี่ยวเรื่องมันนะเฮ้ยจ้าแหละว่าลุงเอ้ย
แสนหนึงเราขายนั่นเฮ้ยเราว่าย่าช้าตัวผู้ว่า
ช่วยเข้ามือเดียวกัน เป็นโทษแล้วเจ้า
เคี่ยวเอาข้าวเย็นนะไว้ต่างหากเนี่ยมันกินน่ะ
เอ้ยเป็นหนึ่งวันใช่น้ำพี่น้องไอ้แม่ตุ้ย
เออมันมันว่าที่หนึ่งมันให้เขาตู้บายยันมีกินว่ะ
อ่ามันก็เลยอยากเรืองเรืองๆเลยเนาะแม่เนาะใส่มัน
เออข้าวเดือน
เหลืองมันปลาลุงเลย
เออ ตัวตัวดึงนั่นนั่นอืมเคี่ยวใช้กันนั่นแหละเข้า
ใส่ถ้วยไว้ เออใส่กันโลดมีข้าวไหม้ข้าวเก่านำปลาลุงเลยเนาะ
อืม ลงข้าวเก้าก็ย่างนั่นนั่น
โอ้งามแท้นี่เขา
ข้าวไหม้หอม
เพราะว่าคักแท้น่ะ
ไปปลาลุงเมืองไหน
ตัวนี้เอ้ย
อ๋อ
<laughs> ปลาลุง
เอาใหม่
อืมโหพี่น้องเลยหอมมีหุย
งงลูกชายเลย
ลูกชาย
อยากคนก็
เอออยากอยากอยากเผาเผาเอาเผาได้นะบ่แม่
ทุกคน มันนี้เนาะนี่บ้านนี่ไปได้บ้านนี่ทุกคนเห็นอยู่
อืม
เอาไหมลูก
ทุกคนตาบ่
เอาไหม เออ
เมื่อมาถึง
เอาไหมลูกนะเอาไหม
มาเขา
เอาไหมลูกทุปวดนางเผาเอาถ่าสวยเข่ากูมือได้เนาะแม่เนาะสวยเข่านี่นางเผาเราได้นี่ทุยังทุยังทุ
นอนนะ
ทิมแล้วฮ้อนเลย <laughs> เอากินอยู่หันแล้วมื้อนี้ข้าวเหนียวเพิ่นกับกับอยู่เนาะวินสิตามใส่เพิ่น
อันวะตัวนี้มันหอนนะ
เอาไหมลูกทุทุทุติดตีน
บอตัวไหนวะ
ทิมตัวน่ะทิม
อ่ะ
ทุกันทุกัน
ดูกัน
บ่เอาน้องห่อนดิทุเฮ้อ เฮ้ยอืมลูกบอกว่าเอาหัวตัวนั่นลูกว่ะ
อืม
เฮ็ดเฮ้ย
มาเห็นบังคลามเนาะ
แมนเฮ้ย ไปแล้วพุ่น
คือก็เฮ็ดได้นั่นเมื่อกินแล้วไป
อยากได้บ่วงอยากได้บ่วง
เฮ็ดให้ได้อยู่ฮะ
ผมว่าหายพัง
เผาพื้นเผาไผ่บ่ได้เพิ่นเผาไผ่เผาสะ
นางลงมานี่โอ้ยอย่าเฮ็ดน้ำพ่อเอ้ย
ไผ่ คือวันชินนี่เฮ็ดให้ตัดให้เด้อสักบ้างนี่วันชินนี่สิหั่นลงไปอยู่
อย่าเฮ็ดน้ำพ่อ แม่เบิ่งแน่คนสิรู้น่ะ
อย่าเฮ็ดดูนี่วันชินนี่เฮ็ดให้แน่
หาตัวงามมันน่ะไม่ตุ้ยเอ้ยเนาะ
อืมงามเบิดงามเบิด
ใช่ป่ะตาสะออนเสียงใสเพิ่นถือน้ำหมอกยามนี่เนาะถือน้ำหมอกแล้วงามปลาลุงเอ้ย
อืม
พักพักพัก
อ่าโอ้เกลือไปน้องเอ้ยเขาครัวหน่อยๆไม่ตุ้ยนี่ค่ะ
อืม อืม อืม
เอ้ยโทรหาแม่จ้อยเมื่อคืน
อืม
เห็นลงไปขายน้ำลาวมาพาไปไปขายให้พอได้ชื่อผู้เที่ยวได้
ใส่ใบเกลือบ่มาจ้ะเมิดได้ปลาลุงเอ้ย
กินดิบ
ตอบเสียงเนาะ
จำดิบ
อ่าไปไปซะปลาลุงเลยเนาะหาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนบาดนี่
ด้วย
แมงนิ้วเข่าครัวก่อนบาดนี่ปลาลุงเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำบรรยากาศของฝากของต้น
ไปกินแต่เช้าไปเสียเลยลงโลดได้นำมันยังบ่ได้เอาเข้า
พอบุญปลาลุงไอ้เนาะแล้วก็เฮ็ดก็ไปกินแล้วก็พุ่นแหละสิลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบาดนี้ยองหัวยองท้องปุ้งอยู่ทั้งลุ่มพู
อืม ได้ไอเดียวะ
ส่งให้
มันใหญ่เนาะ
ให้ใหญ่ส่งให้เด้โอ้ยไปซะปลาลุงไอ้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาแล้วเด้อพี่น้องไอ้เนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าปลาลุงไอ้เนาะ
อ๋อ
คลิปนี้สบายดีเด้อสบายดีกันเบิดสุขุสุคน
สบายดีกันลูกสบายดีวะลูกกัน
สบายดีก่อนลูกทุทุเอ้ยมินเอ้ยทุทุเออทุเออเออเออโอ้โหกล่องเมย์ไปเลย <laughs> อ่าไปสาพวุ้น
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้
เลยสบายดีไม่ตุ้ย
อ
บายดีมัดพักให้น้องนิ้วก่อนนี่นะ
เลยโอ้ยได้ของฝากแล้วบ่ได้เห็ดหยังแล้วเนาะบัดนี้
มัดพักมัดหยา
เขายกขยมอยู่ใน
เนี่ยอ่อน
สะอ่อน
จะสิกินกับพี่ชังลาบปูลาบปลา
ลวก เนาะลาบปลาลาบหยังซื้อสิแซ่บมาว่ะ
โทรโลดเราเราก็มาดูได้หาโทรมาลาบ
อื มเนาะลาบปลาพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บ
เพิ่นสะออนแม่ตุ้ยก็สะออนผักกูดอันนี้ก็สิมัดแบ่งไว้ให้พี่ให้น้องนํพาลุงให้เนาะเฮือนใกล้เฮือนเคียงกัน
สำหรับ อืม เออ บอกแต่ลุงยืนนะมาลาบปลารถวินนี่
คนเคยอยู่เคยกินน้ำกัน โดยไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าปลาลุงเอ้ยเนาะ